ระนะ นับจากวันที่คุณเป็นอิสระแล้วคุณสามารถจดทะเบียนสมรสกับคนใหม่ได้เลยนับนับเป็นคู่สมรสคนใหม่ได้เลยค่ะแล้วก็ผลทางกฎหมายมันก็จะมีทันทีนับจากวันที่คุณจดทะเบียนสมรสสมมติคุณอยู่ก่อน สมมติคุณอยู่ก่อนตอนที่คุณยังคาราคาซังกับคนเก่าอยู่ตอนนั้นถึงแม้คุณจะจดทะเบียนสมรสไม่มีผลทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าคุณหย่ากับคนเก่าแล้ว คุณมาจดทะเบียนสมรสกับคนใหม่นับจากวันที่จดทะเบียนสมรสนับจากวันที่คุณอิสระนะคุณรักเมียคนเดียวเข้าใจเห็นว่าเข้าใจมา อาจารย์ก็ไม่รู้นะว่าระหว่างที่คุณ แยกกันอยู่กับภรรยาคนแรกมา ยี่สิบสามสิบ ปีนะคุณมาอยู่กับคนใหม่คุณจดทะเบียนสมรสกับคนใหม่หรือเปล่าถ้าคุณจดทะเบียนสมรสคนใหม่ในขณะที่คุณยังมีทะเบียนสมรสเดิมอยู่เนี่ยมันจะเป็นทะเบียนสมรสซ้อนแต่ถ้าคุณหย่ากับคนเก่าแล้วถึงแม้คุณจะอยู่กับคนคนใหม่มานานเป็นสิบปีแล้ว แล้วคุณยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วคุณมาจดทะเบียนสมรสหลังจากคุณเป็นอิสระจากคนแรกแล้วมันจะนับหนึ่งจากวันที่จดทะเบียนสมรสเข้าใจเห็นว่าเข้าใจมาค่ะเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากความรู้ล้วนๆเลยครับใช่ค่ะห้องนี้ความ